ทักทายครับเพื่อนๆอยู่กับผมโป้ย Number Snap อีกแล้วนะครับเหมือนเดิมทุกๆครั้งนั่นเองครับวันนี้ผมมาชวนคุมโทนรูปรถนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะแต่งออกไปอารมณ์แบบว่ามนๆ dark ๆดุๆเข้มๆสักนิดนึงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราแต่งแบบว่าโทนสดใสไปแล้วนะครับก็ผ่านเรื่องสดใสไปแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะมาแต่งโทนแบบหม่นๆ dark ๆหมองหม่นกันบ้างนะครับใครชอบภาพอารมณ์โทนแบบนี้ต้องไม่พลาดคลิปนี้นะครับรับรองว่าทำไม่ยากนะครับเราใช้ Lightroom บนคอมพิวเตอร์บน PC นะครับส่วนใครใช้ Lightroom เวอร์ชันโทรศัพท์นะครับบอกเลยว่ามันปรับเหมือนกันนะครับเอาไปปรับประยุกต์แก้ไขกันได้นะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเราทำภาพโทนหม่น dark นะครับแต่งภาพรถไปครับลุย let's go โอเคครับก็ตามหัวคลิปที่พูดเลยนะครับวันนี้เราจะมาแต่งภาพโทนหม่นหม่น dark dark ดุดุสักนิดนึงนะครับบน Adobe Lightroom เวอร์ชันคอมพิวเตอร์นั่นเองครับสำหรับใครที่ใช้เวอร์ชันมือถือนะครับก็ปรับได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าลูกเล่นเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับบน PC และมือถือเนี่ยปรับเหมือนกันเป๊ะๆนะครับแต่ว่าบางลูกเล่นเนี่ยบน PC ก็มากกว่าและปรับได้ง่ายกว่านะครับก็ถ้าใครอยากให้ทำเวอร์ชันมือถือโดยเฉพาะก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะมาจัดการให้นะครับวันนี้ขอเป็นเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วกันครับวันนี้ภาพเป็นอารมณ์แบบว่าหม่นๆ dark ๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นผมจะมาที่ contrast เลยนะครับผมจะทำการดึง contrast ลบมาที่100นะครับเสร็จแล้วผมจะดึง shadow มาทางขวานะครับประมาณ40ครับเห็นไหมครับว่าภาพตอนนี้สว่างมากนะครับเพื่อนๆเริ่มสงสัยไหมว่ามันจะหม่น dark ยังไงโอเคดูต่อไปครับเดี๋ยวมันจะหม่นและ dark แน่นอนนะครับผมจะปรับ texture มาประมาณ20ครับแล้วก็ clarity ประมาณ20เช่นกันครับตรงนี้ถ้ามันมากน้อยเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ค่า dehaze นะครับหรือว่าในมือถือเนี่ยน่าจะเป็นคำว่าลบหมอกและควันนะครับผมจะปรับมาทางขวาประมาณ30ครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมจะมาตรง saturation นะครับแล้วก็ white balance นะครับตรงนี้ในมือถือน่าจะเป็นความสดของสีแล้วก็ความอิ่มของสีนะครับเจ้า2ตัวนี้โอเคผมปรับ saturation มาทางซ้ายก่อนนะครับลบประมาณ40ครับแล้วก็ค่า white balance นะครับผมจะปรับประมาณลบ30ครับตอนนี้เริ่มหมองหม่นแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ dark นะครับโอเคถัดมานะครับผมจะมาในส่วนข้างล่างนะครับผมจะปรับ sharpening ขึ้นมาประมาณ 15-20 ครับตรงนี้เน้นคมไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาที่ noise reduction นะครับผมจะปรับ noise reduction มาประมาณ10ครับเกลี่ยภาพให้มันเนียนสักนิดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับในส่วนถัดมาผมจะมาตรงนี้ครับ Graduate Filter นะครับกดเข้าไปครับทำการลากนะครับขวางเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับผมจะวางไว้กลางรูปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เฉียงนิดนึงนะครับตรงนี้ผมจะปรับ contrast มาทางขวาครับประมาณ50ครับแล้วก็ปรับค่า exposure มาทางซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆมืดจากด้านบนนะครับ ไล่ลงมานะครับ เป็น gradient นั่นเองครับ พอได้มาแบบนี้นะครับ ผมจะทำการปรับ Exposure ภาพรวมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ลบมาอีกหน่อยครับ ประมาณ 0.71 อะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วจะมาดูตรง temp นะครับ ผมจะดันมาทางขวานิดนึงครับ ให้ภาพมีอารมณ์แบบว่าส้มๆนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับ ก็คิดว่าน่าจะหมองหม่นใช้ได้นะครับ ใครชอบภาพโทนแบบว่าหม่นๆดิบๆดุๆดาร์กๆก็คือประมาณนี้ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดู before after ครับ ฝั่งซ้ายมือคือภาพ before นะครับ จะเห็นว่าสดใสมากนะครับ แล้วก็ขวามือคือโทนแบบว่าหม่นๆดุๆดาร์กๆนะครับ ถ้าใครชอบโทนประมาณนี้เนี่ยลองปรับดูได้ครับ ทำตามนี้ได้เป๊ะๆเลยครับ รับรองว่าได้ภาพออกมาแบบนี้แน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมโป้ยนำ Xsnap ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย